ตอนที่ 122 สืบ เนื่องจากเกิดเหตุการณ์มิคาดฝันในสำนักศึกษาจิงตูและยังเกี่ยวพันถึงชีวิตของอันหลิงเกอ ทางมู่จวินฮานจึงรีบสั่งองครักษ์เงาไปสืบเรื่องนี้โดยละเอียด ผ่านไปมิถึงหนึ่งชั่วยามองครักษ์เงาก็กลับมารายงาน เรียนนายท่านข้าน้อยสืบมาอย่างละเอียดแล้วพบว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือของคุณหนูสามแห่งจวนโห นางซื้อตัวคนเลี้ยงม้าในสำนักศึกษาจิงตูเพราะอยากเอาชีวิตคุณหนูใหญ่อันขอรับ มู่จวินฮานนั่งอยู่ริมหน้าต่างของโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งพอได้ยินเยี่ยงนี้ก็ทำให้ดวงตาที่เฉียบคมของเขาฉายความเย็นชาและน่ากลัวออกมา หลังจากนั้นริมฝีปากบางก็ยกยิ้มไร้กาจถ้าข้าจำมิผิดคุณหนูสามจวนโหผู้นั้นคิดสังหารเกอเอ๋อหลายคราแล้ว บุตรีของอนุพัญญาผู้หนึ่งพึ่งพาบานมีมารดาแล้ววางแผนทำร้ายบุตรีภริยาเอกหลายต่อหลายครั้งก็ถือว่าใจกล้าเสียจริง องครักษ์เงาพยักหน้าจากนั้นก็เล่าสิ่งที่ตนรู้ออกมาทั้งหมดแม้ทุกคนในจวนโหทราบแล้วว่าผู้ร้ายคือใครทว่าพวกเขาก็ทำตามคำสั่งของฮูหยินผู้เฒ่าโดยผลักความผิดไปให้สาวใช้ส่วนคุณหนูสามมิต้องรับโทษอันใดเลยขอรับ พวกเขาต้องเก็บกวาดเรื่องนี้ให้สะอาดหมดจดอยู่แล้วมิเช่นนั้นฮ่องเต้เอาผิดขึ้นมาคนที่เดือดร้อนจักเป็นคนทั้งจวนโหใบหน้าของมู่จวินฮานมองมิออกว่ารู้สึกอันใดกันแน่น่าโมโหที่เด็กน้อยของข้าตกใจและยังมิได้รับความเป็นธรรมเยี่ยงนี้ องครักษ์เงาทราบดีว่าเด็กน้อยที่มู่จวินฮานกล่าวถึงคือผู้ใด หลังจากนั้นองครักษ์เงาก็ก้มหน้าลงแต่บนใบหน้าฉายความลำบากใจออกมาเล็กน้อยนายท่านขอรับคนที่ออกความคิดให้สาวใช้รับโทษแทนก็คือคุณหนูใหญ่ขอรับ เช่นนั้นคุณหนูใหญ่อันก็มิใช่คนยุติธรรมแต่อย่างใด นี่คือความคิดขององครักษ์เงาเพียงแต่มิกล้ากล่าวออกมาตามตรง มู่จวินฮานตกตะลึงไปครู่หนึ่งจากนั้นก็เค้นเสียงหัวเราะออกจากลำคอข้าลืมไปว่าเด็กน้อยของข้าเป็นคนฉลาดและมิยอมเสียเปรียบผู้ใด ในเมื่อนางทราบว่าฮูหยินผู้เฒ่าปิดบังเรื่องนี้เพื่อจวนโห นางจึงจงใจออกความคิดให้สาวใช้รับผิดแทนหนึ่งคือแสดงให้เห็นว่านางเห็นแก่ส่วนร่วมและสองคือการตัดแขนขาของอันหลิงอี แม้ภายนอกอันหลิงอีเหมือนมิได้สูญเสียอันใดทว่าการเสียสาวใช้คนสนิทไปหนึ่งคนก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อคุณหนูสามเข้าแล้ว องครักษ์เงาครุ่นคิดตามและก็เข้าใจเหตุผลในที่สุด ก็ว่าเหตุใดคนเย็นชาเยี่ยงนายท่านถึงหวั่นไหวเพราะคุณหนูใหญ่อันที่แท้สตรีฉลาดเฉลียวเช่นคุณหนูใหญ่อันมีเพียงหนึ่งมิมีสอง มู่จวินฮานคลี่ยิ้มหลังจากรู้แผนการของอันหลิงเกินแล้วเขาก็พับเก็บเรื่องนี้เอาไว้เรื่องร้านขายยาเจ้าสืบไปถึงไหนแล้ว เมื่อมินานมานี้เขาสังเกตว่ามีคนแอบกักตุนยาจากร้านยาขนาดใหญ่ในเมืองหลวงหลายแห่ง ด้วยเหตุนี้จึงสั่งร้านขายยาพวกนั้นว่าหากผู้ใดมาสั่งซื้อยาปริมาณมากก็มิต้องขายให้ องครักษ์เงาเรียบเรียงคำพูดครู่หนึ่งแล้วรายงานออกไป เรียนนายท่านช่วงหลายวันนี้ข้าน้อยเฝ้าดูร้านยาเหล่านั้นพบว่าสมุนไพรบางชนิดที่นายท่านบอกก็ยังถูกใครบางคนซื้อเป็นจำนวนมากและข้าน้อยไปดูร้านยามิกิ่งที่อยู่ในความดูแลของจวนอ๋องมู่ก็เห็นว่าสมุนไพรมิกี่ชนิดถูกขายออกจำนวนมากเช่นกันช่างแตกต่างจากสถานการณ์ในปีก่อนหน้าขอรับ อีกในหนึ่งคือแม้โดนจำกัดการซื้อโดยต้องมีใบสั่งยาจากท่านหมอเท่านั้นทว่าพวกเขาก็หาวิธีอื่นเพื่อกักตุนสมุนไพรอยู่ดี มู่จวินฮานเผยแววตาฉงนออกมาเล็กน้อยมิทราบว่าผู้ใดที่สามารถซื้อสมุนไพรจากร้านยาภายใต้การดูแลของเขาไปได้น่าเสียดายที่เมืองหลวงกว้างใหญ่ถึงเพียงนี้เขาจะออกคำสั่งให้ร้านยาหยุดจำหน่ายยาแก่ราษฎรก็มิได้อีก หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งมู่จวินฮานก็ออกคำสั่งแก่องครักษ์เงาอีกครั้งจงสืบเรื่องนี้ต่อห้ามพลาดเบาะแสแม้แต่ชิ้นเดียว องครักษ์เงาจากไปพร้อมคำสั่งคาดมิถึงว่าทางฝั่งมู่จวินฮานยังสืบมิกระจ่างว่าผู้ใดกักตุนสมุนไพรฝ่ายอันหลิงอีก็ทราบเรื่องนี้โดยบังเอิญเสียแล้ว คนชั้นต่ำอันหลิงเกิดวงแข็งเสียจริงน้ำเสียงของอันหลิงอีเต็มไปด้วยความเครียดแค้นเป็นเหตุให้สาวใช้ข้างกายต้องก้มหน้าก้มตาและมิกล้าส่งเสียงออกมา วันนี้มีการเลื่อนตำแหน่งสาวใช้ทั่วไปให้เป็นสาวใช้คนสนิทเดิมทีสาวใช้ผู้นี้เป็นเพียงคนงานทำเรื่องเล็กน้อยในเรือนของอันหลิงอีแต่เพราะสาวใช้คนก่อนโดนลงโทษจนตาย นางจึงได้รับคำสั่งให้มาดูแลข้างกายอันหลิงอีและได้เลื่อนขั้นเป็นสาวใช้คนสนิท สาวใช้คนนี้อยู่ในเรือนของอันหลิงอีมาได้ 2-3 ปีแล้ว นางย่อมรู้ดีว่านายหญิงของเรือนมีนิสัยเย่อหยิ่งเพียงใดเมื่อทราบว่าตนถูกเลื่อนเป็นสาวใช้คนสนิทในใจย่อมมียินดีแต่เป็นความกระวนกระวายแทน สิ่งที่นางหวาดกลัวคือหากทำอันใดผิดเพียงเล็กน้อยก็จะถูกอันหลิงอีลงโทษอย่างหนัก เมื่อท่าทางระแวดระวังของสาวใช้ตกอยู่ในสายตาของอันหลิงอีก็เป็นเหตุให้นางรู้สึกโมโหยิ่งกว่าเดิม เจ้ายืนห่างข้าถึงเพียงนี้ด้วยเหตุใดกลัวข้ากินเนื้อเจ้าหรือ บ่าวมิกล้าเจ้ากะสาวใช้คนใหม่รีบเดินมาด้านหน้าสองก้าวแต่เพิ่งเดินมาถึงข้างตัวอันหลิงอีอีกฝ่ายก็สะบัดมือตบหน้าของนางอย่างรวดเร็ว โง่เง่าเสียจริงมิฉลาดเหมือนหังเถาสันกินอันหลิงอีคิดถึงหงเถาก็ยิ่งมิชอบหน้าสาวใช้คนนี้เข้าไปใหญ่ เดิมทีนางมีสาวใช้คนสนิทสองคนแต่ไปอยู่ทรยศนางจนถูกมารดาสังหารตอนอยู่ที่วัดชิงหยุนเหลือเพียงหงเถาที่ภักดีเพียงคนเดียวแต่แล้วก็ต้องมารับโทษแทนนางจนตาย สาวใช้คนใหม่เพิ่งเลื่อนตำแหน่งขึ้นมามิรู้ด้วยซ้ำว่านางกำลังวางแผนอันใดอยู่ในเวลานี้นางกำลังคิดเผชิญหน้ากับอันหลิงเกอด้วยตนเองแต่สาวใช้คนนี้กลับก้มหน้าก้มตามิว่ามองเยี่ยงไรก็มิชอบใจเสียเลย เมื่อเห็นใบหน้าของอันหลิงอีเคร่มครึมสาวใช้คนใหม่ก็รีบคุกเข่าคุณหนูสามอย่าโมโหไปเลยเจ้าค่ะเดิมทีบ่าวก็เป็นคนโง่เขลาอยู่แล้วถ้าคุณหนูสามมิชอบใจก็ไล่บ่าวไปเป็นสาวใช้ทำงานหนักก็ได้เจ้าค่ะ สาวใช้ผู้นี้แทบอดใจรอมิไหวที่ได้ออกห่างจากอันหลิงอีเป็นสาวใช้ทำงานหนักคนหนึ่งก็ยังดีกว่าอยู่ข้างกายอันหลิงอีเพราะอย่างน้อยก็มิต้องห่วงเรื่องชีวิต วันนี้หงเถารับโทษแทนและถูกทรมานร่างกายเต็มไปด้วยโลหิตนางแค่มองครู่เดียวก็กลัวยิ่งกว่าอันใดแต่บรรดาโมโม่กลับจ้องมองร่างกายนั้นอย่างเลือดเย็น ในฐานะสาวใช้ข้างกายของข้าหงเถากล้ามีความคิดทำร้ายเจ้านายท่านย่าจึงสั่งลงโทษโดยการโบย50ไม้สาวใช้เยี่ยงพวกเจ้าจำไว้ให้ดีว่าหากผู้ใดมีความคิดเยี่ยงนี้อีกก็จักมีจุดจบเยี่ยงหงเถา เมื่อสาวใช้คนใหม่ได้ฟังก็รู้สึกกลัวแม้นางเป็นบ่าวชั้นรองแต่ก็รู้ว่าหงเถารับโทษแทนคุณหนูสามต่างหาก เมื่อก่อนหงเถาดูยิ่งใหญ่มาก ท้ายที่สุดบนตัวก็มีเหลือแม้แต่ร่างอันสมบูรณ์ตัวนางเองจึงมิอยากมีจุดจบเยี่ยงนั้น สายตาของอันหลิงอีหยุดอยู่ที่สาวใช้คนใหม่และกล่าวด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมกลัวว่าอยู่ข้างกายข้าแล้วจักเป็นเหตุให้เจ้าลำบากหรือ บ่าวมิกล้าเจ้ากะสาวใช้รีบพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจอย่างรวดเร็วเพียงแค่บ่าวเป็นคนโง่เขลากลัวเป็นตัวถ่วงคุณหนูเจ้ากะตอนพี่หงเถารับใช้ข้างกายคุณหนูบ่าวก็อิจฉานางมากมักคิดว่าพี่หงเถามีบุญจากชาติก่อนจึงสามารถรับใช้ข้างกายคุณหนูสามได้เจ้ากะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ